สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับผมจากใช้ โบรก Binance นะครับเป็นการดูกราฟนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนๆต้องลงทุนตามตัวใดตัวหนึ่งที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็เป็นเพียงแค่คาดเดาของผมนะครับซึ่งแต่ละวันนะครับผมเดาวันละ 4-5 ครั้ง 5-6 ครั้งนะครับก็ผิดๆถูกๆกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่าแนวทางเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับภาคบ่ายนี้นะครับส่วนที่ผมอยากจะแจ้งเพื่อนๆนะครับผมว่าผมอยากทั้งรับเหรียญ Bitazza ครับ Bitazza ที่เพื่อนๆเทรดอยู่ในกระดานเทรดนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ทำอะไรได้นะครับแต่อนาคตเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆต้องการที่เป็นแบบไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็ทักใต้คอมเมนต์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งไลน์ให้นะครับเพราะว่าการโอนเหรียญเนี่ยแค่เสี้ยววินะครับผมจะโอนเงินสดให้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการตกลงกับผมได้นะครับว่าจะ แลกเปลี่ยนกับผมยังไงนะครับก็แค่โอนเหรียญมาให้ผมนะครับแล้วก็ ให้ง่ายแค่1วินะครับก็เอารหัสไปสุดท้ายก็เข้าเลยนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมฟรีนะครับผมก็เรื่องราคาเหรียญเนี่ยเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ทักทายผมมาก่อนนะครับก็แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักหาผมได้เลยนะครับที่คิดว่าอยากเอาเงินตรงนี้แล้วไปซื้อตัวอื่นก่อนแล้วมันวิ่ง ดีกว่านะครับดีกว่าถือไว้เฉยๆก็โอเคนะครับ นี่ครับกระดานบิตกับ Bitazza จะอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมีหลายเหรียญเช่นกันนะครับเพื่อนๆก็หลายคนน่าจะเทรดโบรกนี้อยู่น่าจะมีเหรียญนะครับก็ผมอยากต้องการมากนะครับผมก็รับไม่อั้นนะครับผมทักมาผมได้เลยนะครับโอเคตอนนี้นะครับเหรียญชิบะอินุนะครับแล้วก็บิตคอยผมขออนุญาตไปดูพี่ใหญ่ของบิตคอยก่อนนะครับที่สามารถ test ขึ้นกลับมาได้ว่าผ่านจุดต่ำสุดแล้วหรือยังเขาจะต้องไปหาแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆขออนุญาตดูตามเฟรม S4 นะครับเพื่อนๆเนี่ยแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับโซนประมาณสัก ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะประมาณสัก 60,000 ดอลลาร์นะครับ 60,000 ดอลลาร์เลขกลมๆนะครับตอนนี้ขึ้นไป test 57,000 นะครับผมแล้วก็ 58,000 แล้วก็ 59,000 แล้วก็ 60,000 ดอลลาร์นะครับส่วน time frame S4 ยังขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าลงมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ overbought นะครับขึ้นมากเกินไปนะครับผมแต่ time frame S1 นะครับมีโอกาสย่อลงมาได้แต่ย่อลงน่าจะไม่มากเยอะไม่มากแล้วนะครับเพราะเกิดการตัดขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นไปเยอะแต่เขาต้องเยื้องออกข้างเพื่อสร้างฐานเพื่อที่จะไป 50,000 เพื่อที่จะไป 60,000 ดอลลาร์นะครับต้องเยื้องออกมา 57,000 หรือ 56,000 ก็ได้นะครับแค่นี้ 56,000 ก็ได้นะครับแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือ time frame S1 แสดงว่า time frame S1 ลงมาแบบนี้แสดงว่า time frame อื่นต้องลงติดระดับล่างแล้วพร้อมที่จะอัดขึ้นแล้วมาดูด้วยกัน time frame ของ M15 ถูกต้องไหมครับเนี่ย M15 ก็เลื้อยลงมาแบบนี้เช่นกันนะครับแล้วก็เลื้อยออกข้างเลื้อยแบบนี้นะครับเลื้อยเลื้อยเลื้อยจนรอรับไอ้เส้นของ S1 ที่ตัดลงวันนี้เลื้อยออกขึ้นแบบนี้ก็ตวัดขึ้นไปที่ 60,000 ดอลลาร์นะครับผมนี่ดูแบบความคลาสสิกนะครับความเซียนนะครับผมก็ ไม่สามารถที่บอกให้ใครละเอียดได้นะครับต้องใช้ประสบการณ์เท่านั้นนะครับโอเคข้อไปต่อนะ M30 M15 ยกตัวสูงขึ้นนะครับ โซนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อผ่านที่ 8,242 นะครับ แล้วก็จะไปที่ 60,000 ดอลลาร์ได้วันนี้นะครับ เพราะว่า time frame H1 นะครับ ตัดลงแล้วแต่พยายามยืนอยู่ในเส้นแนวรับอยู่โซนนี้นะครับผม ส่วนต่อไป S4 ก็เช่นกัน S4 ก็ยังไม่ได้ตัดลงแต่อย่างใดนะครับผม ก็โอเค ส่วน S Day นะครับ Day 1 ก็แท่งนี้นะครับ หวังว่าอย่าหลอกนะครับ อย่าสับขาหลอกเขาต้องผ่าน 60,000ให้ได้นะครับ แล้วก็มาเล่นตรงนี้ข้างบนกรอบบนต่อก็ไป 69,000 ในสัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์นี้เลยก็ได้นะครับผม ส่วน time frame ของ week นะครับ weekly นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะตบขึ้นไปนะครับพรุ่งนี้จะต้องตบขึ้นไปเหนือ 60,000 นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เรียกว่า price action ตบแค่นี้ก็พอนะครับ ไปแค่นี้ก็พอนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ week ใหม่ตรงแบบนี้ได้หรือว่า week นี้กลบแบบนี้เลยก็ได้เนี่ยครับ และแท่งนี้สวยงามมากและแท่งบนโอ้โหนะครับ70,000 80,000 ดอลลาร์ได้เลยนะครับผมนี่คือจะ take ไปแบบนี้นะครับ แท่งตรงนี้นะครับคือแท่งจุดกลับตัวเรามาดูด้วยกันนะครับ เป็นแบบนี้เป็นได้หรือเปล่านะครับ week นะ week นะว่าถ้าเราเห็น week กลับตัวแบบนี้แสดงว่ามันจะขึ้นอย่างรุนแรงมากนะครับ ก็ต่อจากนี้ก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับของ week นะครับผมเนี่ยและแท่งเทียนลักษณะกลับตัวเพื่อนๆไปหาดูนะครับ ว่าเป็นแบบที่ผมพูดไว้นะครับ อยู่โซนนี้ นี่เป็นการกลับตัวนะครับ ที่เรามองเห็นได้นะครับเทรนจะการกลับตัวมี 2 แบบนะครับแบบลงแล้วก็แบบขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้ว แล้วทำการกลับตัวนั่นก็คือลงกลับมา แต่ถ้าเกิดลงมาลึกแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวมันก็จะขึ้นสูงขึ้นนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ยาวๆไปนะครับ ผม ไปต่อนะครับ ไปเชิญที่ 60,000นะครับวันนี้ เดี๋ยวต่อไปจะไปดูกราฟของตัวไหนดีเอ่ยตัวไหนดีเอ่ยครับ ผมก็ กาล่านะครับ ที่บอกไว้ดูหลังสุดแล้วกัน กาล่านะครับเพื่อนๆก็ไปต่อนะครับ ไปต่อข้อน่าจะ 10 ดอลเช่นกันนะครับ ผมตอนนี้7.10 นะครับ ก็แท่งนี้เบาๆบางๆนะครับ ก็ไปต่อนะครับ ผมให้10 ดอลลาร์นะครับนี่การคาดเดาของผมนะครับ ไม่ต้องดูเยอะนะครับ เพราะมันกลับเทรนเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน SAND ก็เหมือนกัน SAND ก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ 6 ดอลกว่าๆนะครับ ก็ rebound ขึ้นกลับมาก็ 10 ดอลเช่นกันนะครับก็อยู่ในเทรนนี้นะครับผม โอเคนะเทรนกลับตัวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ 10 ดอลนะครับผม โอเคนี่เป็นการคาดเดาของผมนะครับเดาลอยๆนะครับ ส่วนมานาเข้าไปไหนได้หรือไม่มานาข้อ8ดอลก่อนนะครับ step แรก5ดอลแล้ว8ดอลนะครับ ถ้าเกิดว่ามานาอยู่5ดอลตรงนี้ไป10ดอลถ้ากับเคยซื้อที่5ดอลก็ไป10ดอลก็กำไร 100%นะครับ ออกข้างนะครับ เส้นนี้ตัดเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อนะครับ8ดอล ตัวต่อไปจะเป็นของ Solana อ๋อ ADA ก่อนนะครับ ADA ผมคิดว่าเขาก็จะขึ้นกลับไป test ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่แนวต้านอยู่นะครับ แนวต้านของ S4 นะครับ อยู่ตรงนี้เลยถ้าเราตีนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดตัวตรงนี้ตัดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าตรงนี้จะเหลือยาวแสดงว่าเขาจะไปมองที่2ดอลลาร์ได้นะครับผมแล้วก็3ดอลตามลำดับนะครับเดี๋ยวข่าวดีก็มา support เขาเอง ส่วน Solana นะครับ Solana สามารถที่จะขึ้นกลับไปที่ high เดิมที่เคยทำจุดสูงสุดประวัติศาสตร์มาที่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆที่โซนนี้ต้องผ่านแบบนี้ให้ได้นะครับโซนนี้นะครับก็ที่260ดอลลาร์นะครับผมต้องไปได้แล้วก็ทะลุต่อไป300 400ก็ว่ากันไปในเรื่องของอนาคตแนวต้านที่จะต้องเจอตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ213นะครับ213แล้วก็213 224 236ไม่ใช่สูตรคูณครับผม213ที่เป็นแนวต้าน213โอเคตรงนี้213แล้วก็230ตบตรงนี้ได้ก็เจอกันเลยที่260เบรก260ได้ก็เจอที่300ดอลลาร์นะครับผม โอเคดูผ่านๆนะครับดูแบบไม่ตั้งใจดูนะครับผม ดานะครับเขาได้ เข้าตลาดวันแรกนะครับก็พุ่งไปที่21ตรงนี้เป็นไส้นะครับประมาณ 70,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ย่อลงตัวลงมาแนวนี้ก็เบรกแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับก็ดาก็เช่นกันนะครับผมตอนนี้อยู่4ดอล4ดอลถ้ากลับไปที่16นะครับผม4 8 9 10 11 12 12ถ้าเกินไหนที่เข้า4ดอลได้ 100% 200% 16 12 13 14 15 16ไป16นะครับก็100 200 300% ถ้าเกิดคุณเข้าราคานี้ถ้าเกิดไปที่เดิมนะ16อ๋อถ้า16 17 18 19 20 21ต้องไป21นะครับประมาณ 400% นะครับเพื่อนๆนะ100 200 300 400 400% นะครับ21ดอลลาร์ที่ทำไส้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปจะไปดูกราฟของ Bitcoin กันดีกว่าชิบะอินุกันดีกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ไม่จะนานไปนะครับ ชิบะอินุเรียบร้อยครับก็ทะลุเทรนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็รอแค่ confirm ดึงขึ้นแรงอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับต่อจากนี้ก็จะพยายาม sideway อยู่แถวๆ 2,800 ปลายๆ 9,000 เป็นแนวรับแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็จุดนี้น่าจะจบแล้วนะครับตาคุจินะครับผม แท่งนี้นะครับหลุดแล้ว 8,854 นะครับ 0.000 ดอลลาร์นะครับผมนี่คือกราฟของชิบะอินุเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าวันนี้ หรือพรุ่งนี้จะไปได้หรือเปล่านะครับปิดแท่งเดือนแล้วนะครับ Time frame S week 1 week 1ยังเป็นสีเขียวนะแต่ถ้าเกิดลงหลุดลงสุดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะรับสุดก็ไม่ควรหลุดไม่ลงมานะ 2,900 นะครับก็ขอแค่ว่า ตรงนี้จะดึงขึ้นกลับดีกว่านะเป็น price action นะครับเป็น price action เกิดขึ้นนะครับผมก็ต้องเลย 4,200 ไปนะครับ แท่งนี้ เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็แท่งต่อไปก็จะขึ้นแบบนี้ เป็นแท่งแบบนี้ หรือไม่แท่งยาวแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆเป็นปัญหาของมันนะครับให้มันไปราคาไหนก็ได้นะครับ3911นะครับ3911มาดูตามเฟรมของ Day SC SC ก็วนเวียนอยู่ตรงนี้จริงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทรมานใจมากนะครับผมถ้าคนไหนเทรดฟิวเจอร์ก็โอ้ นะครับค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับตอนนี้ แต่โอเคนะครับเพื่อนๆนะเส้นมันบีบแบบนี้บีบแบบนี้ก็คือตวัดขึ้น ระวังนะรอบนี้นะบีบแบบนี้นะครับตวัดขึ้นไป 4,700 ได้หรือไม่แล้วก็หรือไป 5,200 ได้หรือไม่ไปได้หมดนะครับเพื่อนๆถ้าสดชื่นนะครับผมแล้วก็อาจจะลงมา 4,400 ก็ได้ นะครับ H1 นะครับ H1 ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ หมดรอบที่จะลงแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ 13:31 นะครับก็คิดว่าแท่งบ่าย 2จะสามารถขึ้นเป็นแบบนี้ได้ลุ้นกันต่อไปนะครับผมเป็นการคาดเดาล้วนๆเดาอย่างเดียวนะครับ M15 ลงอยู่นะครับ M15 ลงนะครับแนวรับอยู่ประมาณสักโซนนี้ M15 3,896 มาดู M30 หน่อยนะครับ M30 ก็เช่นกันนะครับ M30 ก็ขึ้น M30 ย้ายหลุดนะครับเดี๋ยวนะครับ M30 พยายามรับอยู่ตรงนี้ครับ 3,900 นะครับ 3,900 พยายามรับแข็งแรงอยู่นะครับยังไม่หลุดนะครับถ้าหลุดอาจจะดึงขึ้นกลับแล้วไปต่อแบบนี้ก็ได้ นะครับโอเคก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับสำหรับกราฟชิบะอินุนะครับก็ ให้คิดว่าเป็นจุดที่ต่ำสุดที่ผ่านมาก็คือ 3,060 นะครับ 3,060 ที่เพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ไปตาม 3,560 แล้วก็ 3,060 นะครับอยู่โซนนี้แล้วก็ขึ้นต่อไปนะครับหวังว่ามันจะขึ้นกลับไปได้ขอให้เพื่อนๆ โชคดีครับผมแล้วก็คนไหนที่มีเงินก็สะสมออมความมั่งคั่งนะครับวันนี้การลงทุนระยะยาวนะครับแต่เพียงแค่ว่าที่เราทนไม่ได้ตอนนี้เราอาจจะเห็นตัวอื่นที่มันขึ้นแรงกว่าแล้วตัวที่เราถือชิบะอยู่ขาดทุนนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนกันกำไรเขาอาจจะขายไปเข้าตัวอื่นแต่เมื่อเราขาดทุนเสร็จเนี่ยเราก็ต้องทนนะครับถ้าเราขายทิ้งขาดทุนยอมได้ถ้าเกิดทำให้ตัวอื่นวิ่งดีกว่าก็กำไรมากกว่าก็เหมือนบางคนขายทิ้งดอทคอยขายขาดทุนเป็น 60% แล้วไปซื้อเอาเงิน 40% ที่คงเหลือนะครับแล้วไปซื้อขึ้นมาเป็น100 200-300% ก็ได้นะครับผมนะครับแล้วแต่นะบางคนไปเข้าของ Bitkub หรือซิกหรือเจฟินนะครับผม โอเคก็ลุ้นกันต่อไปครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะเพราะว่าผมเองก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณนะครับผมคุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากสั้นๆนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงก็ควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนตัดสินใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ